ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่จุ๋มนะคะ เดี๋ยวเราก็ โดนเหมือนกันเหรอคะ อืม นึกว่าไม่โดน <laughs> เห็นแล้วสงสารเพื่อนๆค่ะ นะคะ เห็นแล้วสงสารเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่จุ๋มเช็คแป๊บหนึ่งว่าขึ้นไหมนะคะ ขึ้นไลฟ์ไหมนะคะอืมอ่า โอเคแล้วค่ะ นะคะ โอเคค่ะ สวยสวยสวยว่าขึ้นไหมนะคะ ขึ้นแล้วค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ เห็นเพื่อนๆมาโอดครวญกันนะคะว่า โอ้ยโดนปิดกั้นระวังนะคะ อย่างสั้นนี่แค่สองสามชั่วโมง อย่างยาวสามวัน อย่างยาวต่อไปอีกเจ็ด อย่างยาวต่อไปเป็นเดือน เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเราถูกปิดกั้นเขาจะขึ้น message เลยค่ะ session หมดอายุหรือว่าคุณไม่สามารถใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะคะคำเหล่านี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เราก็ต้องทำแบบนี้นะ พี่จุ๋มโดนมาแล้ว พี่จุ๋มทำวิดีโอด้วยนะ แต่ว่าน้องๆอาจจะไม่เห็นนะคะ น้องๆอาจจะไม่เห็นทำแบบนี้ค่ะ จะได้ไม่โดน ดูนะคะ เราก็เข้าไปที่ professional dashboard นะคะ ไปที่ dashboard เราก็กดเข้าไป ที่ dashboard เนี่ยนะคะ มันจะมีสามที่ที่เราจะเข้าไปไปตอบคำคำคำคอมเมนต์ของเพื่อนๆตอบกลับได้นะคะ มันจะมีสามที่ อันที่หนึ่งคือกระดิ่ง รู้จักใช่ไหมฮะว่ากระดิ่งอยู่ที่ไหน พอเรากดเข้าไปที่กระดิ่งเราก็จะตอบได้นะ แต่มันจะมาเรื่อยเลยนะ และอันที่สองก็คือกดเข้าไปใน dashboard เข้าไป professional dashboard แล้วมันจะมีอย่างนี้ค่ะ มันจะมีคำว่าตอบกลับ ยี่สิบสอง คอมเมนต์ เราแค่เข้าไปดูนะ เราแค่เข้าไปดูแต่เรายังไม่ตอบนะคะ ถ้าเรากดเข้าไปดูนะมันจะเห็นขึ้นมาแบบนี้ค่ะนะคะ เราก็จะตอบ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 ไป แต่มันยังไม่จบค่ะ Facebook เขาต้องการช่วย Creator ซึ่งจะมี คือเขาเวลาเขาจะดันโพสต์เนี่ย มันจะมีคนเข้ามาเยอะมากนะคะ มันจะมีสามที่แต่เราก็เราก็เลื่อนไปนะคะ หลังจากที่เข้าไป dashboard เราก็ไปเห็นตอบกลับ ยี่สิบสอง รายการแล้วใช่ไหมคะ เราก็ดันขึ้นไปเรื่อยๆ ดันขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราจะมาเห็นอันนี้ค่ะ tool คือเครื่องมือนะ comment manager ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยเขาเรียกเอ่อ จัดการนะฮะ เอ่ออะไรอะไรตัวจัดการคอมเมนต์น่ะนะฮะ เนี่ยค่ะไอตัวเนี้ยคือตัวที่เราจะต้องกดเข้าไปมันมีสัญลักษณ์เป็นกล่องสีแดงมีหัวใจมีรูปมีรูปดาวอยู่ตรงกลาง เนี่ยนะคะ Comment Manager หรือว่าจัดการ จัดการคอมเมนต์นะคะตัวจัดการตัวช่วยจัดการ เนี่ยค่ะมันจะขึ้นมาเหมือนกันเลยนะคะถ้าเราตอบกลับไปที่ยี่สิบสองเนี่ย มันก็จะไม่จบเข้าใจไหมมันจะไม่จบ เราจะตอบได้ทั้งคืนเลย แต่เราต้องมากดอีตรงนี้ค่ะตรงสี่เหลี่ยมที่มีรูป star มีรูปดาวอยู่ตรงกลาง แล้วเรามันก็จะขึ้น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 ให้แล้วมันจะจบค่ะมันจะจบ มันจะให้มีให้คอมเมนต์พอสมควรยี่สิบสองเคสอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไปตอบตรงกระดิ่ง พอเราตอบตอบตอบแล้วถ้าเราตอบใช้คำเก่าๆซ้ำๆสั้นๆด้วยนะพอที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 เนี่ย session มันจะหมดอายุเลย นะมันจะบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ใช้ฟีเจอร์นี้ละพี่พี่จุ๋มเคยทำวิดีโอออกมาน้องอาจจะไม่ได้เห็นเพราะว่าทำวิดีโอเดียวก็เลยทำไลฟ์อันนี้ออกมาให้ดูอีก ถ้าเราตอบตรงนี้นะคะตรงที่ Comment Manager หรือว่าตัวช่วยจัดการคอมเมนต์เนี่ยเราจะมีเวลาไปผลิต คลิปของเราแต่ถ้าเราจะตอบตรงกระดิ่งอันที่หนึ่งนะสมมตินะลองนึกอย่างนี้นะกระดิ่งที่หนึ่งมียี่สิบสองเคส แล้วต่อมาตอบกลับอีกยี่สิบสองเคส แล้วเรามาตอบอีกตรงหัวใจที่สี่เหลี่ยมสีแดงเนี่ยแล้วมีรูปหัวใจเนี่ยหรือสีชมพูเนี่ยมีเอ้ไม่ใช่มีรูปดาวไอ้สี่เหลี่ยมมีรูปดาวอยู่ตรงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นสามทบ ยี่สิบสองคูณสามตกเข้าไปเท่าไหร่ สองสามหกหกสิบหกเคส ถ้าเรามีเข้ามาเป็นร้อยนะถ้ามีคอมเมนต์เข้ามาเป็นร้อยเนี่ยเราก็ตีไปเลยสามร้อยเคสเราก็อ้วก <laughs> เพราะฉะนั้นหยุด อย่าไปตอบตรงกระดิ่ง อย่าไปตอบตรงตอบกลับแต่ให้มาตอบตรง คอมเมนต์ตรงที่มีสี่เหลี่ยมนะฮะแล้วก็มีรูปดวงมีดาวอยู่ตรงกลางสีขาว แล้วมันจะจบอยู่แค่ร้อยคอมเมนต์หรือว่ายี่สิบสองคอมเมนต์หรือสี่สิบแปดคอมเมนต์จบในวันนั้นนะฮะมันจะออกมากลับมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเราก็ตอบกลับไปครั้งเดียวพอไม่ต้องไปตอบสามรอบ สามรอบก็อ้วกนะเพราะฉะนั้น Facebook เขามีฟีเจอร์นี้เพื่อให้เราเรียนรู้นะเมื่อเราถูกกำจัด ปิดกั้นเนี่ย กำจัดเวลาหรือว่าปิดกั้นเนี่ยเราจะได้เรียนรู้ว่าอย่าไปตอบตรงนี้ นะอย่าไปตอบตรงนี้ ฟังนะถ้าเรายังฝืนตอบตรงอีกสองที่คือการตอบกลับนะฮะแล้วก็ตอบตรงกระดิ่งนะฮะ แล้วเราจะถูกปิดกั้น อย่างต่ำหนึ่งสองสามชั่วโมง อย่างที่สองสามวัน อย่างที่สามเจ็ดวัน อย่างที่สี่เป็นเดือน อย่าดื้อค่ะนะคะ เรียนรู้แล้ว อย่าดื้อก็ทำตามที่ Facebook ให้เรียนรู้ คือเขาไม่รู้จะสอนเรายังไง เขาก็สอนเราแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันจึงมีความจำเป็นอย่างมากที่เราจะต้องออกมาบอกกันนะคะ การทำงานให้ Facebook พวกเรานี่แหละคือครูสอน คือคนที่จะมาเตรียมให้ครีเอเตอร์รุ่นใหม่รุ่นใหม่รุ่นใหม่ออกมาช่วยกันทำนะคะ พี่ไม่เคยเห็นที่อื่นเขาสอนกันอย่างนี้นะ ที่อื่นเขาสอนเขาคิดเงินกันทั้งนั้นน่ะนะ ก็บอกให้ทราบ แล้วก็การช่วยกันมันก็เป็นการสมัครสมานสามัคคี เกิดความรักใคร่กลมเกลียว รวยไปด้วยกันค่ะ ไม่ใช่รวยคนเดียวนะคะ ไม่ใช่รวยคนเดียว โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเมื่อน้องตอบที่ตรงที่ กล่องนะคะสีชมพูมีดวงดาวอยู่ตรงกลาง มันก็จะมีจำนวนการตอบคอมเมนต์ที่พอสมควรพอทำได้ แล้วเราจะได้มีเวลาไปทำคลิปมาลงนะคะ เพราะเรามี challenge ดาว challenge มี post challenge นะคะมี membership challenge ไอ้ membership challenge นี่พี่จุ๋มไม่มีเวลานะ ยังไม่ตอบ ยังไม่ทำ ก็ทำแค่ดาว challenge กับ post challenge เพราะพี่ชอบทำไอ้สองตัวนี้นะคะ ก็มีความสุขในการทำ เอาพอสมควรค่ะ อย่าอย่าทำไม่ถึงก็แบบว่าทำแล้วอยากอ้วก <laughs> พี่เคยทำมาแล้ว รู้จึงออกมาบอกค่ะ นะ ฝากให้น้องทุกๆคนได้ทราบไว้ว่าเราทำได้ แต่ต้องรู้วิธีทำ เราอย่าไปติดติดอยู่กับเรื่องเก่าๆเดิมๆนะคะ เพราะว่า Facebook เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มซึ่งเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา เราต้องเปลี่ยนไปตามแพลตฟอร์มค่ะ พี่จุ๋มพูดตอนเนี้ยมันก็อาจจะเป็นแค่ช่วงนี้นะ เพราะเมื่อ Facebook เขาปรับเปลี่ยน เครื่องมือใหม่ๆ เราก็ต้องปรับไปด้วยนะคะ เราจะต้องปรับเปลี่ยนไปตลอดเวลา ถึงจะอยู่รอดค่ะ โอเคนะคะ ถ้าชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ แล้วก็ enjoy ตอบนะคะ ตอบคอมเมนต์ ตอบให้เพลินเลยค่ะนะคะ ตอบให้เพลินเลยนะ ก็ ฝากไว้ทุกท่านค่ะ ก็ถ้าชอบก็คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ ถ้าอยากจะฟังไว้นะก็กดแชร์ไว้ เก็บไว้ที่เขาเรียกอะไร reel save นะคะหรือว่า save reel หรือว่าแชร์ไว้ที่หน้าโพสต์ของตัวเองเราจะได้กลับมาดูได้นะคะ โอเคค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ ขอให้น้องทุกคนร่ำรวยสวยตลอดมีความสุขนะคะ เงินทองไหลมาเทมาค่ะ บัดดีค่ะ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ